ลูกเล็กๆเนี่ยค่ะ เด็ดทิ้งไปเลยนะคะ ก็เดี๋ยวมันจะไม่โตนะคะ จะไม่แข็งแรงนะคะ
ค่ะ เห็นไหมคะว่าจะมีลูกฝรั่งเล็กๆเยอะเลยนะคะ แต่ว่าแพทยังไม่เก็บไว้เนาะ ค่ะ ก็เพิ่งปลูกได้ประมาณ หก เดือนเองนะคะ ก็เด็ดทิ้งไปเลยค่ะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ ต้นฝรั่งที่สวนนะคะ คือปลูกไว้ประมาณ สามสิบ ต้นค่ะ เป็นพันธุ์กิมจูนะคะ ค่ะ แต่ละต้นก็ ดูแข็งแรงแล้วก็แตกยอดดีมากเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็เด็ดไปเรื่อยๆเลยนะคะ เพราะว่าแพทอยากให้ต้นเขาแข็งแรงกว่านี้ก็คือประมาณสัก แปด เดือนถึง หนึ่ง ปีนะคะ แพทถึงจะให้เขาออกผลได้ตามปกติเนาะ แต่ว่าตอนนี้ก็คือเด็ดทิ้งไปก่อน เขาจะได้บำรุงทั้งต้นแล้วก็ใบให้ให้แข็งแรงนะคะ แต่ละต้นนี่คือแบบลูกฝรั่งเล็กๆนะคะ เต็มไปหมดเลยค่ะ ค่ะ ถ้าต้นฝรั่งอายุการปลูกครบ หนึ่ง ปีแล้ว แพทจะถ่ายให้ชมในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือน และเป็นกำลังใจให้แพทในคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ